สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปเที่ยวน่านกัน ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ไซต์ก่อสร้างทุกคน แถวยาวๆทั้งหมดอ่ะเขาต่อคิวถ่ายกับภาพกระซิบกันอยู่ทุกคน สุดยอดไม่ต้องใช้แรงเลย ทริปนี้คือเราไปเที่ยวกับครอบครัวกันนะคะ เป็นทริปที่ค่อนข้างอาจจะตะตอนยอนนิดนึง อาจจะไม่ได้แบบโอ้โหปลาฟ้าดงลุย 20 คาเฟ่แบบไปกับเพื่อนนะ ทริปนี้ก็เน้นแบบสบายๆกันค่ะ เดี๋ยวไปน่านเลย เราวาร์ปไปน่านเลยดีกว่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ไปโดนนะคะ มาแวะเก็บของที่ที่พักก่อนนะจ๊ะ เรามาพักวันแรกที่ชื่อว่า The Signature at น่านนะคะ ห่างจากสนามบินแค่ 5 นาทีเท่านั้น จะบอกว่ามารอบนี้ก็เราจองที่พักผ่าน booking.com นะ เป็นเว็บไซต์ที่เพจไทยจองโรงแรมมาอย่างยาวนาน คือตัวเพจก็เป็น Genius ที่เป็นเลเวล 2 แล้ว คือได้ส่วนลดตลอดแล้วเพจก็แบบประทับใจมาก เดี๋ยวไปหาของกินในเมืองกันดีกว่า ตอนนี้หิวข้าวแล้วจ้ะ ถึงแล้วร้านอาหารร้านแรกชื่อว่าปู่สมเจ้าเก่าเก่ากึกด้วยนะ เป็นอาหารพื้นเมือง นี่ก็เป็นการมาน่านครั้งแรกของเพชรเลย ไม่เคยมามาก่อนคืออยากมานานแล้วแต่ไม่หาโอกาสไม่ได้สักที มันมีกลิ่นสมุนไพรขึ้นมาแต่ว่าดี สรุปก็คือไก่ทอดมะแขวน อร่อยมากเลย เราก็เลยสั่งมาเพิ่มอีก2จาน ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ไซต์ก่อสร้างทุกคน เปล่าพูดเล่น เรามากินขนมกันค่ะที่ร้านบ้านยายพร เป็นอีกหนึ่งร้านขนม คือคนแนะนำขนมหวานป้านิ่มเยอะเนาะ แต่มันก็จะมีบางคนบอกว่าเฮ้ยป้าพรก็อร่อย ทริปนี้จะกินทั้ง2ร้านเลย คุณป้าคือยายพรปะคะ อ๋อไม่ใช่ อ๋อยายพรอยู่ข้างบน โอเค อยู่ข้างบนนี้ค่ะ ไม่ใช่ นี่คือเต้าส่วน นี่ขนมหวานได้แล้ว ราคาก็ย่อมเยาเนอะประมาณ 30-40 บาทเท่านั้น อันนี้คือขนมโคที่เขาบอกเป็น signature ใช่ไหมไส้มะพร้าว
มันคือบัวลอย
ไส้มะพร้าว นมโคนมโค ยายพรนะคะ แนะนำหอมอร่อยไม่แพง บรรยากาศดีภาชนะสวยถ่ายรูปสวยค่ะ วันนี้เรากะว่าก็เดินเที่ยวในเมืองกันนะคะ เดี๋ยวอาจจะมีไปวัดด้วย มาแล้วเมนู signature เดี๋ยวเชฟจะมาทำ ไม่ใช่เชฟสิ บาริสต้าเขาจะมาทำแล้วก็อธิบายให้เราฟังนะคะ อันนี้ก็คือมะไฟจีนหนึ่งเป็นผลไม้ท้องถิ่นของที่นี่
ต่อไปเดี๋ยวขออนุญาตให้กลับไม้หรือว่าถือไม้กินมะไฟจีนไปหนึ่งเม็ดหรือหนึ่งลูกครับ
กินมะไฟจีนหนึ่งเม็ดก่อน
กระเทียม มะไฟจีนที่กำลังกินอยู่นี่เป็นสาขาเม็ดใหญ่จะโดดเด่นเรื่องรสชาติที่ชัดเจนสาขาเม็ดเล็กผมเอามาสกัดเป็นน้ำจะโดดเด่นเรื่องกลิ่นครับสองตัวนี้จะแตกต่างกันไป กินไปกำแรกนะครับมันจะนุ่มๆตรงปากเวลาอยู่ในปากครับอบอวลเขาได้กินน้ำผลไม้ยังให้กินง่ายกินสบายอารมณ์เหมือนเขาได้กินไวน์ไม้
นุ่มมากเลยค่ะ
ครับผม
มันนุ่มมากจริง เป็นเหมือนที่เขาบอกเลย ตอนก็อยู่ที่วัดพระธาตุแช่แห้งนะคะ เป็นแลนด์มาร์คของน่านเลยว่าใครมาก็มาไหว้นี้ ตอนนี้งงๆ อยู่ดีๆ ก็มาเจอถนนคนเดินคนเรามาอยู่ที่แถววัดภูมินทร์นะคะ เพราะว่าจะมาดูภาพเขียนกระซิบรักที่แบบมันดังมาก แต่ว่าจะบอกว่าเพชรไม่รู้จักเว้ย ไม่รู้ไปอยู่โลกไหนมา ทุกคนบอกว่าแกไม่รู้จักได้ไงว่าภาพเขียนกระซิบรักอะไรที่เมืองน่านเนี่ยมันดังมาก ก็เลยแบบโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เดี๋ยวเข้าไป นมัสการพระข้างในกันก่อน เข้ามาข้างในแล้วจะบอกว่าข้างหลังเพชรที่เป็นแถวยาวๆทั้งหมดอ่ะเขาต่อคิวถ่ายกับภาพกระซิบกันอยู่ทุกคน ภาพก็คือนี่เองนะคะ กระซิบรักที่น่าน เป็นหนึ่งมุม photogenic ของเมืองน่านเลยนะคะอยู่ที่วัดภูมินทร์ กลับมาโรงแรมก่อนแล้ว พักก่อน เดี๋ยวมาดูห้องดีกว่า ตอนนี้อากาศดีมากทุกคน นี่ห้องพักนะคะ อันนี้เรานอน3คนก็เลยมีเตียงเสริมด้วย กว้างโอเคเลย แล้วก็ที่สำคัญนี่เขามีจุดเทียนหอมให้ด้วย อยากจะทิ้งตัวลงนอนเบาๆ ยังไม่ได้โต๊ะเราต้องรออีก3คิวแล้วรอหายชั่วโมง นี่คือสถานการณ์ตอนนี้ทุกคน มากินร้านที่ชื่อว่าปุ้ม3เราก็ไม่คิดว่ามันจะเบอร์นี้อ่ะกลายเป็นเหมือนออนแอร์ก็แพ้ไปเลยคือร้านนี้เหมือนเชฟเขาได้รางวัลนะคะชื่อเชฟอุทัยเมนูแนะนำก็คือมัสมั่นไก่ฟรุตตี้ซึ่ง เราก็ไม่รู้เหมือนกันคืออะไรก็เลยอยากมาลอง ระหว่างนี้เฮ้ยหาของกินไปพลางๆนะคะขนมโคตาตือคาโค มันคือขนมอะไรเหรอคะ
ตัวนี้ค่ะขนมตือ มันเป็นแป้งทอดค่ะแล้วมีเป็นไส้ข้างใน
อ๋อขายยังไงอะคะ
ชุดละ30 บาทค่ะ
งั้นเอาชุดหนึ่งค่ะ ได้แล้วจะตือคาโคและเต้าหู้ทอด30 บาทเท่านั้น
มันนิดเดียว
นี่เป็นหอยจ้อที่เขาทำเองนะคะโฮมเมดเขาบอกว่าให้ดูที่รสชาติ
ก็อร่อยนะ
เนื้อมันไม่ได้แน่นเกินไปแล้วก็น้ำจิ้มเขาอร่อยมากเลยเป็นน้ำจิ้มรสชาติในวัยเด็ก ได้มาแล้วมัสมั่นฟรุตตี้ที่เขา ล่ำลือกันนะคะทุกโต๊ะต้องสั่งไก่คือชิ้นใหญ่มากเป็นมัสมั่นที่เขาบอกว่าไม่เหมือนใครชนะรายการอะไรนะเชฟไทยสู่ครัวโลกทุกคน
อันนี้อร่อยจริง
ไก่ นุ่มมากอ่ะ
โรตีโรตีโรตี
จิ้มน้ำ
กินไปไหน
ไก่มันนุ่มรสชาติมันไม่ค่อยเหมือนที่อื่น นี่คือวิวหน้าห้องเช้านี้ สวัสดีเช้าวันที่2ค่ะทุกคน เช้านี้เราก็มากินกาแฟกันก่อนจะออกเดินทางไปที่อื่นนะคะชื่อว่าร้านเกาไม้ แต่ป้ายก็คือลอกหมดแล้วมีน้องแนะนำมาว่าเป็นร้านที่โลคอลมาก กินกาแฟเรียบร้อยแล้วทุกคน เมื่อกี้ในร้านคือเงียบมากก็เลยไม่กล้าพูดอะไรนะคะ ก็อยู่ในบ้านของเขาเลยที่เป็นบาริสต้า ถูกมากนะ สั่งไป4อย่าง 270 บาทอะถูกจริงๆ แล้วก็เพชรกินกาแฟดริปของเขา เลือกเป็นแบบเมล็ดจากแม่ฮ่องสอนนะ ชื่อเป็นชื่อชนเผ่าอะเพชรลืมชื่อเหมือนกัน แบบมันดีมัน fruity ดีมากแล้วแบบกินแล้วมันลื่น เรากินได้แบบหมดเลยโดยที่แบบ ไม่มึนหรือว่าเป็นอะไรเลยอะแล้วนี่จะแพนดูบ้านให้สวยมาก ตอนนี้อยู่ที่น่านเนทีฟนะคะที่กิ่วม่วงเป็นร้านของเชฟเฟิร์ส MasterChef Thailand ซึ่งร้านเขาไม่ได้มีโต๊ะเยอะทุกคน ก็เลยแบบจะแน่นๆนิดนึงนี่เป็นมุมที่ ทุกคนมาถ่ายนะ บันไดสวรรค์ที่นี่อาหารมีไม่เยอะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพาสต้ากับพิซซ่านะ แล้วเขาก็จะมากิน afternoon tea กัน ราคาก็แรงนิดนึง ก็ไม่นิดหรอก ราคากรุงเทพเลยอะ อันนี้คือพาสต้าไข่กุ้งที่เขาบอกว่าเป็นเมนูขายดีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่อาจจะไปแนวสปันไปบ่อเกลือ วันนี้เราจะพักที่บ่อเกลือกันทุกคน อย่าลืมจองที่พักผ่าน booking.com กันนะคะ ตอนนี้ถ้าใครสมัครชวนคุณพ่อคุณแม่มาได้เลย user ใหม่เขาให้ Genius Level 1 เลยทันทีแบบยังไม่ต้องทำอะไรเลยทุกคน คุ้มมาก ทุกคนเราเห็นแล้วว่ามันเป็นเลข3มันถ่ายไม่ได้อะ อันตรายเหมือนกันนะเนี่ย คิดว่าถ่ายไม่ได้ แล้วก็ขี้เกียจถ่ายแล้วด้วย เนี่ย ตรงนั้นนะคะ มันจะเป็นเนี่ยเป็นเลข3เนี่ยเป็นเลข3น่าจะต้องมาแบบวันธรรมดาหรือว่าตอนที่ไม่ใช่หน้าท่องเที่ยวแบบนี้
We can take it slow, make sure we do this
และแล้วเราก็มาถึงบ่อเกลือจ้า เป็นเมืองที่เหมือนอยู่ในหุบเขาทุกคนก็ขับมาจากน่านประมาณ100 กิโลนะคะ จากอำเภอเมือง ซึ่งที่นี่ก็คือตามชื่อเลย เขามีโรงเกลือ เป็นโรงเกลือสินเธาว์โบราณ น่าจะทุกคนก็มาเที่ยวที่เนี่ย เพราะว่า รถเยอะมาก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 จริงๆทุกคน แบบเหมือนคนมารวมกันที่นี่หมดเลยอะ กินเสร็จแล้วทุกคนก็คือรอนานมากเหมือนกัน แล้วก็นี่นะ คือเขาขายดีจนเขาเก็บโต๊ะไม่ทันคิดดู สุดยอด ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้ว เดี๋ยวเราจะไปที่บ่อเกลือกันก่อนเข้าที่พักในวันนี้ หลังจากอิ่มท้องเราก็จะไปเดินเล่นที่บ่อเกลือสินเธาว์แป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราอยากเข้าที่พักมากเลย วันนี้อยากใช้ facility ให้เต็มที่เอาจริงๆบรรยากาศก็คล้ายๆแม่กำปองนะ ถ้าใครเคยไปที่เชียงใหม่
And take it slow, make sure we do this right.
local จริงๆ อ่ะ ชอบเที่ยวอะไรแบบนี้มากเลย คือแบบเมืองไทยมีอะไรที่เราไม่เคยมาอีกเยอะมาก
Canceled all my plans to be with you tonight.
สรุปก็คือบ่อเกลือมันเล็กมากเลยทุกคน แค่เหมือนเป็นบ่อที่ก็คงเป็นบ่อเดิมที่เขามีไว้อะให้ดูแค่นี้ <laughs> นึกว่าเป็นแบบ area หนึ่งเนอะ <laughs> คือบ่อเกลือโอเคทุกคนลงไปมุงกันจ้าว่ามันมีอะไร
เนี่ยนี่ไงนี่ไงบ่อเกลือไง
มีอะไรอ่ะ
ก็ลง
ก็คือเป็นบ่อเฉยๆเฮ้ยแบบว่าบรรยากาศมันคลาสสิกดีนะ ก็คือนี่ทุกที่ก็คือขายเกลือ เกลือเต็มไปหมดเลย ดอกเกลือ เกลือบริโภค เกลือมีหลายอย่างเลย
So just sit with me, talking to the night until the morning, building chemistry. I don't think I ever wanna go come closer next.
ไปที่พักกันดีกว่า ถึงที่พักแล้วทุกคน ชื่อบ่อเกลือ River Hill นะคะ ที่นี่มีแค่5ห้องเท่านั้น แล้ววันนี้ก็เต็มด้วยเราจะไปสปาเท้ากัน เทลงบนเท้าเขาให้เอาเกลือ
ใช่ลองใช้เท้า
เทลงบนเท้า
แล้วก็เท้าถูไปถูมา
ใช่
เหมือนเขาจัด mock up ไปเลยอะว่าสำหรับถ่ายรูปตรงนี้ โอ้ยวิวดีมาก นี่คือการตีฟองแบบมีเครื่อง <laughs> สุดยอดไม่ต้องใช้แรงเลย สบายสุดๆไปเลย ไม่ต้องมีแอร์เลยอะที่เนี่ยอากาศดีมาก เพราะว่าคืนนี้ ต้องหนาวแน่ๆเลยอะทุกคน คือไปแช่น้ำแล้วก็เขาจะมีเกลือให้ขัดตัวค่ะ สบายมากตอนนี้รู้สึกแบบ ผิวนุ่มชุ่มชื่นมากเลย เมื่อกี้เพิ่งไปกินอาหารมาก็อร่อยดีค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะตื่นเช้ามาดูหมอก หวังว่าจะตื่นไหว เขาบอกว่าหมอกมีตั้งแต่6 โมงเช้าเลย Morning ทุกคนยังเช้ามากอยู่เลย6 โมงกว่า มีคนมารอรับหน้าห้องด้วย เฮ้ย มาเร็ว ว่าไงคะ ที่นี่มีน้องหมาเป็นแผนก entertain
So just sit with me, talking to the night until the morning, building chemistry. I don't think I ever wanna go, come closer next to me. Trying to find another way to say this, but I think we were meant to be. Oh, we were meant to be. Oh,
ตอนนี้ 9 โมงกว่านะคะ เราอยู่ที่หมู่บ้านสปัน ก็คือจากที่พักเมื่อกี้ boklua river hill ขับมาประมาณ 5-10 นาทีก็ถึงละ แต่ว่าจะบอกว่าคนเยอะมาก จุดที่เพชรอยู่ตอนนี้คือชื่อวัดบ้านสปันนะคะ ขึ้นมาบนเขาก็คือค่อนข้างชันนิดนึง คือเขามากางเต็นท์ข้างบนด้วย แล้วก็มีร้านกาแฟนี่จ้ะ ชื่อว่าหยุดเวลา เขาเขียนว่าหยุดเวลา เดี๋ยวเรานั่งพักที่นี่กินกาแฟกันก่อน ถึงแล้วน้ำตกสปัน คนก็ยังเยอะอยู่ดี ตอนแรกนึกว่ามาถึงแล้วมันจะเห็นน้ำตกเลย แต่เปล่า เริ่มหอบเลย เราต้องเดินขึ้นไปข้างบนนะ หลับมาหนึ่งตื่นแล้วก็มาถึงดอยภูคานะคะ อยู่ที่ปัวแล้วแหละ แต่เรายังไม่ถึงที่พักของเราก็เป็นระหว่างทาง ตอนแรกอะจะแวะถ่ายรูปที่จุดชมวิว 1715 แต่คนมันเยอะมากคนลืมตาขึ้นมาคือแบบมันไม่มีแม้แต่ที่จะจอดรถอะก็เลยผ่านไปนะคะ
I'm walking down the street on clouds instead of the concrete. I'm dancing through. Everything's about to come my way. Nothing can ruin my day. No matter what anyone does or say, I smile at fools. No, I don't care 'cause I am on
อยู่ที่อุทยานแห่งชาติดอยภูคานะคะมันเป็นทางเข้าเรามีเสียค่าบริการ 40 บาท ก็ช่วยๆกันนะ เขาบอกข้างในมีลานกางเต็นท์ มีจุดชมวิว เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดี กว่า
No, I won't stop. It is my time. 'Cause I know what it's like to be broke. I know what it's like when nothing goes your way. So I'm gonna let myself enjoy the fruit from this life.
ร้านนี้มีเพื่อนๆในเพจแนะนำมาแล้วก็เจ้าของบ่อเกลือ River Hill เขาบอกว่าให้มากินมันแซ่บมากทุกคนเราก็เลยขับมานะคะร้านชื่อแซ่บอีหลีฮิมดอยคาที่นี่เป็นสาขาที่1มันเหมือนมี2สาขาแต่เราก็ไม่รู้อันไหนดีกว่าก็เลยเลือกมาอันแรกที่รีวิวเยอะสุด ยังกินอยู่ทุกคนจากร้านส้มตำเดินมา3นาทีเราก็จะเจอร้านนี้เลยข้าวหลามป้าเพนนะคะเขาบอกเป็นข้าวหลามที่มีหลายรสชาติแล้วก็หลายสีมาถึงบ้านป้าเพนเลยจ้า คุณป้าบอกว่าถ้าอยากจะได้รสที่ต้องการคือต้องสั่งล่วงหน้าใช่ไหมคะ
ใช่ เพราะว่ามันจะออเดอร์มาก่อนหมดเลย
อ๋อ นี่อันนี้เอาออกมาแล้ว เผือกเนอะลองชิมดู มันจะนุ่มๆหอมก็อร่อยดีอร่อยดี30 บาทนะคะอันนี้ มาอีกหนึ่งที่แล้วค่ะ เราอยู่ที่ดอยสกาดนะคะ ก็มาขับมาจากตรงโคโค่วัลเล่ประมาณครึ่งชั่วโมง แต่จริงๆก็คือเกินกว่านั้นแล้ว เพราะทางมันค่อนข้างชัน เราก็เป็นเลนสวนนะคะ ขึ้นมาบนดอยอีกที่หนึ่งเลย ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านกาแฟชื่อว่าจักรพรรดิ วันนี้วันสุดท้ายที่น่านแล้วทุกคน เช้านี้เดี๋ยวเราจะมาเวิร์กช็อปโกโก้กันนะคะ ก็ถ้าพักที่โคโค่วัลเล่อะก็จะได้รับส่วนลดเหลือแค่ 350 บาท แล้วก็ใช้เราเที่ยวด้วยกันได้ด้วย โคตรคุ้มเลยอ่ะ ก็จะแบ่งเป็น2ส่วนนะคะ เวิร์กช็อปจะมีส่วนที่ไปชมไร่ และก็มาทำช็อกโกแลตบาร์ค่ะ ได้แล้วเดี๋ยวเรารอเย็นนะคะอันนี้ เดี๋ยวเราจะไปสวนโกโก้กันจ้า ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตากนานไหมคะอันนี้
ประมาณ2 สัปดาห์
เหมือนน้อยหน่าเบาๆน้อยหน่าปะเออน้อยหน่าอารมณ์น้อยหน้าแหละ
ใช่ เหรอถ้าเหมือนน้อยหน่าก็คืออร่อยนะเหมือนน้อยหน่า
มันเหมือนเป็นพืชตระกูลเดียวกันปะ
เปรี้ยวๆหวานๆคล้ายๆน้อยหน่าคล้ายๆมังคุดค่ะ
อืม
ลองเคี้ยวก่อนนะ
เม็ดนี่คือกินไปได้ทั้งอันเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะเคี้ยวทานได้หมดเลย
อืมกินได้หมดเลยเขาบอกโอ้พอเคี้ยวแล้วขมมาก
อืม
ดีดี
อืม stop สุดท้ายของทริปนี้แล้วทุกคนเราก็มาที่ร้านขนมหวานที่ทุกคนต้องมาถ้ามาน่านก็คือบ้านป้านิ่มนะคะเป็นขนมหวานเหมือนเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของที่น่านเลย อันนี้คือขนมหวานที่สั่งมาราคาก็ประมาณอันละ50 บาทแอบแพง แพง
ไม่แอบ
ไม่แอบว่าแพงเลยก็ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่าอร่อยไหมอะก็
โอเค
โอเคอะ ทุกคนเราขอปิดคลิปทริปน่าน 4 วัน 3 คืนนะเที่ยวจนลิ้นพันกันแหละขอปิดคลิปที่ร้านป้านิ่มเลยเดี๋ยวเราต้องไปขึ้นเครื่องกันแล้วก็เป็นทริปที่สนุกดีได้ใช้เวลากับครอบครัวนะคะก็สุดท้ายมันก็ไม่ได้ชิลขนาดนั้นเหมือนที่บอกเลยต้นคลิปเราก็เที่ยวกันเก่งพอสมควรเลยบ้านเรากินเก่งเที่ยวเก่งแบบสู้ตายเลยก่อนจากกันก็อย่าลืมถ้าใครยังไม่ได้เป็นสมาชิก booking.com นะคะแนะนำให้สมัครเลยตอนนี้ก็คือสมัครแล้วก็จะได้ Genius Level 1ทันทีเลยนะคะก็คือจะได้ส่วนลด 10% ในการจองที่พักข้อดีของ Booking เนี่ยก็คือฟรีค่าธรรมเนียมการจองแล้วก็เราสามารถ modify การจองเราอะได้ค่อนข้าง flexible เลยแล้วก็ถ้าสมมติว่าอยากยกเลิกก่อนวันที่เขากำหนดอะก็ฟรีนะไม่ได้เสียอะไรเลยแล้วก็ที่ชอบมากๆคือ Service Mind ของ call center เขาดีมากเพราะว่าแบบเขาว่าเต็มที่กับเรามากจริงๆเวลาเรามีปัญหาอะไรแบบนี้ที่พักของ Booking เนี่ยมันก็จะมีหลากหลายเลยตั้งแต่แบบทุกแบบอะทุกคนอยากได้รีสอร์ท5ดาวหรูหราหรือว่าแบบ budget trip ก็มีหมดเลยมีทุกราคานะมีให้เลือกเยอะมากจริงๆปีนี้เพชรก็เชิญชวนนะถ้าใครแบบมีเวลาแล้วก็อยากจะเชิญชวนให้ออกมาเที่ยวเมืองไทยนะเพราะว่ามีอีกหลายที่ที่แบบมันน่าไปนะมันก็แบบน่าค้นหาอย่างเพชรอะน่านนี่ก็คือเป็นการมาเที่ยวครั้งแรกเลยแล้วก็แบบประทับใจมากทุกคนหวังว่าจะได้กลับมาอีกในปีหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอไปก่อนนะคะทุกคนทริปหน้าจะพาไปไหนกินอะไรฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Paidon ด้วยค่ะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย ThaisSaveThai นะคะทุกคนก็มาเที่ยวเพื่อมาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจกัน